สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาว Blink ทั่วโลกหรือว่าแฟนคลับของ Blackpink นะครับซึ่งหลังจากมีข่าวการเตรียมตัวโปรโมทโซโล่เดบิวต์ของลิซ่านะครับสมาชิกวง Blackpink มาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดสัญญาณแรกอย่างเป็นทางการเนี่ยได้ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับเที่ยงคืนของวันที่ 23 ตามเวลาท้องถิ่นของเกาหลีนะครับบนช่องทาง Official ของ YG แล้วก็ Blackpink เนี่ยได้ปล่อยโปสเตอร์ Coming Soon ของลิซ่าออกมาแล้วนะครับพร้อมกับรูปที่เปิดเผยให้เห็นสีสันและบอกใบ้ถึงคอนเซปต์ที่จะได้เห็นลิซ่าถ่ายทอดออกมาในกิจกรรมโซโล่ของเธอนะครับซึ่งบอกว่ารอติดตามอัปเดตรายละเอียดในการโปรโมทของลิซ่ากันได้นะครับว่าผลงานของลิซ่าเนี่ยจะถูกนำเสนอมาในรูปแบบใดนะครับผมก่อนจะไปฟังคอมเมนต์ความคิดเห็นนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับผม โดยความคิดเห็นแรกนะครับเขาบอกว่าฟังนะลิซ่าฉันกำลังรอเธออยู่น่าจะเป็นแฟนคลับที่กำลังรออยู่นะครับความคิดเห็นต่อมานะครับฉันไม่อยากนอนแล้วตอนนี้อดใจรอไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากให้ YG ปล่อยวิดีโอออกมาบ้างน่าจะตื่นเต้นมากๆความคิดเห็นต่อมานะครับตื่นเต้นกับโซโล่ของลิซ่ามาก ความคิดเห็นต่อมานะครับเห็นภาพนี้แล้วมีความสุข ความคิดเห็นต่อมานะครับโซโล่ที่ทุกคนรอคอย ความเห็นต่อมานะครับโอ้ my god ฉันร้องไห้แล้วบ้าไปแล้วลุยกันเถอะลิซ่า ตาเธอแล้วที่รัก ความคิดเห็นต่อมานะครับเกียมคอกรีดรอเลย ความเห็นต่อมานะครับขนคิงลุกอันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับจากภาคเหนือนะฮะความเห็นต่อมานะครับ YG ควรจะขอบคุณลิซ่าจริงๆที่แนะนำ K-POP ในระดับสากล ความเห็นต่อมานะครับงดงามสวยน่าดึงดูดน่าทึ่งน่ารักสุดๆน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งน่าหลงไหลมีเสน่ห์สง่างามโอ้โหจัดเต็มมากนะฮะ ความเห็นต่อมานะครับวันที่วางจำหน่ายคือเมื่อไหร่ วิดีโอตัวอย่างคือเมื่อไหร่ตื่นเต้นจัง ความเห็นต่อมานะครับเมื่อไหร่จะปล่อยฉันรอไม่ไหวแล้วความเห็นต่อมานะครับประกาศ Blink โซโลลิซ่าออกมาช่วยกันปั่นวิวด้วยนะยอดวิวภายใน 24 ชั่วโมงสำคัญมากมาทุบสถิติโลกให้เด็กไทยคนนี้ไปถึงฝั่งกันนะคะความเห็นต่อมานะครับกรี๊ดสิรออะไรดีใจที่สุดใน3โลกสิ่งที่เรารอคอย Blink อย่างเราตื่นเต้นดีใจในที่สุดก็มาแล้วค่ะ My God Solo Lisa รักที่สุดขอบคุณค่ะ ความเห็นต่อมานะครับหลังจากเจนนี่โรเซ่และลิซ่าในอนาคตกันใกล้นี้จีซูก็ต้องออกอัลบั้มเดี่ยวเช่นกัน ความเห็นต่อมานะครับในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงลิซ่าโซโล่ของ Blackpink รู้สึกได้ถึงความสำเร็จอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับ อดใจรอไม่ไหวจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ในที่สุดเราก็ได้เห็นโซโล่ที่พวกเรารอคอย ความคิดเห็นต่อมานะครับ โซโล่เครื่องเต้นกำลังจะมา และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ราชินีตัวจริงกำลังมา เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ รอโซโล่ของคุณไม่ไหวแล้ว วันที่ดีที่สุดสำหรับเราคือวันที่คุณปล่อยโซโล่ และนี่นะครับก็เป็นความคิดเห็นคอมเมนต์จากชาว Blink ทั่วโลกหรือว่าแฟนคลับ Blackpink เนี่ยที่แสดงความคิดเห็นต่ออัลบั้มโซโล่ของลิซ่าเนี่ยซึ่งต้องติดตามนะครับว่าวันไหนเนี่ยที่ค่าย YG หรือว่า Blackpink เนี่ยจะปล่อยออกมานะครับซึ่งต้องเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนจ้า